ค่ะ สวัสดีค่ะตาเคนค่
อา อา
ส
ะ
สวัสดีอา
วัสดีค่ะ คุณตาค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ คุณตาเคนค่ะ
อา
ค่ะมันนี่ก็เลยต้องมาติดตามหนังเล่าวความฝันของตาเคนเป็นโค้งสุดท้ายเนาะค่ะท่านผู้ชม
อา
เพิ่นสิฝันจังใดเป็นไปเป็นมาแนวใดก็ให้คุณตานี่เล่าความฝันให้เราฟังเนาะค่ะเนาะ
อืม
คุณตาฝันจังใดคะ
โย่ ฝันเมื่อคืนนี้ฝันว่ารอไปรอไปบัดนี้ไป ไปพ้อ อั่น เขาสองผัวเมียเขาอยู่เถียง
ค่ะ
เขากำลังกินข้าวอยู่
อืม
โอ้ย มามามากินข้าวเพิ่นว่า ก็ขึ้นไปหาเขา กินข้าวเขาเจ้าก็หลายแนวอยู่เขาเจ้าแต่งกิน
ค่ะ
โอ้ย กินโลดเลยว่า บาดเพิ่นเลยว่า โอ้ คันเจ้าบ่กินนำข้อย ข้อยสิให้ปลาแดกไปกินแล้วว่า
อื
ปลาแดกแซ่บแซ่บแล้วว่า
ม ค่ะ
ฮ้วย ให้ก็เอาอยู่นั่นแหล้วว่าจะจับให้ตัวเดียวปลาแดกน่ะ
เอาปลาแดกให้ตัวเดียว
ปลาขาวเออ
โอ้
แข็งจัดๆเดะสิแม่ส่ำนี้ล่ะ
ตาหันตัวใหญ่
เออ
อืมค่ะ
แต่ว่าปลาแดกข้อยแซ่บแซ่บแล้วว่า
ค่ะ
บาดนี้ก็มาจับเบิ่งเลาก็บ่ได้เอาใส่ถุงใส่ไถ่ให้ใด
หิวให้
หิ้วให้จับให้
จับหางมันแม่นบ่คะ
อืม จับหาง
จับให้บาดนี้ก็จับเอานำเลาคือกัน
เพิ่นเพิ่นจับทั้งหัวคือจับ
จับหางปลาแดก
จับหัว
ทั้งหาง จับ
จับ
โอ้
หัว
หัว
จับหัว
เออ ฮะ
อืม
เอาปลาแดกไปกินมาแล้วว่า
ค่ะ
นึกว่าสิให้เป็นกระปุก
เฮ้อก็สิใส่ถุงให้เราก็บ่ใส่
ค่ะ
เออหยิบให้เลย
หยิบให้
เออ
ให้ตัวเดียว
ให้ตัวเดียวนี่ปลาขาวนี่นี่ฮะนั่นแหละให้
แต่ว่า
ปลาแดกไปกิน
ปลาแดกเพิ่นหลายบ่
จักน้อยจักหลายแต่ว่าเลาหยิบมาให้อันอันตัวเดียว
ก็บ่เห็น
บ่เห็น
เออ
กระปุก
เออ
เห็นแต่ปลาแต่เพิ่นหยิบให้
ไปกินเบิ่งบ่เชื่อมันว่าแซ่บปลาแดกข้อยเพิ่นว่า
อืมคุณตาได้เอาน้ำเพิ่นบ่
เอาบาดนี้มาเบิ่งคำเบิ่งอู้มันแข็งจัดๆอยู่มันก็สิแซ่บหั้นแหล้วนี่ว่า
อ๋อได้ปลาแดกปลาตัวบักใหญ่
เออ เออส้มก็บ่แม่น <laughs> ปลาแดก
ค่ะเป็นปลาแดก
เออปลาขาว
เป็นปลาร้าเนาะ ภาษาไทยเพิ่นก็ว่าปลาร้า
เออ หวา
ค่ะ
แต่ว่ามาแก้ให้ยายฟังอยู่แต่เช้าๆพู้นว้าจั่งใดเด้ก็มีแปดแท้แหล้วว่า
อืม ค่ะ
ค่ะค่ะ
เออ ก็เลยว่า
ผู้ชายหรือผู้หญิงเพิ่นเอาปลาแดก
ผู้หญิงเมียเพิ่น
อ๋อเป็นเมียของเพิ่นเพิ่นเนาะ
เออ
ผู้เอิ้นกินข้าวเป็นผัวหรือเป็นเมียคะ
บาดนี้ อั่นผู้ผู้ให้เอานั่นบ่
ผู้เอิ้นกินข้าว
เพิ่นเอิ้นกินข้าว
เทิงผัวเทิงเมียเพิ่นนั่นล่ะ
เอิ้นนำกัน
อ๋อ
เออ
ค่ะ บัดนี้ผัวเมียคู่นี้นี่
อืม
คุณตารู้จักเพิ่นบ่
บ่บ่รู้
บ่รู้ บ่คุ้นหน้า
เอออยู่เถียงนา
อืมอยู่เถียงนา
เถียงนาจักแม่นเถียงหม้องใด
เพิ่นเลาเลาอายุประมาณจักปีคุณตา
แล้วก็ตัวนี้ล่ะวางกลางคนนี่ล่ะ
ห้าสิบกว่ากว่านี่บ่คะ
เออ วางอันสี่สิบกว่านี่บ่ถึงห้าดอก
สี่สิบ ค่ะ สี่สิบกว่ากว่าเนาะ
เออ
เป็นสองผัวเมียอยู่เถียงนา
เออ เพิ่น เออ อยู่เถียงนา
กับข้าวกับน้ำเพิ่นนี่หลายบ่คุณตา
แล้วก็ก็หลายอันอยู่ อั่นพาข้าวเพิ่นน่ะ
แต่ว่าบ่ได้กินนำเพิ่น
เออ เพิ่นเอิ้นกินหั้นบ่กิน เอ้า เออกินซะพากันกินซะก็ได้ว่า
อืม
อ้าวบ่กินนำข้อยข้อยสิให้อั่น
ปลาแดกเนาะ
ปลาแดกไปกินแล้วว่า
บ้านนี้เพิ่นอาหารเพิ่นแม่นหยังแม่นปลาแดกบ่
มันปลาแดกก็มีปลาแดก
ม่วน
แนว
แจ่ว
เพิ่นกินอยู่นั่นบ่
อื่นก็มีบ่
ฮะ
ม่วนเพิ่นกินนั่นบ่
เออ
มีปลาแดกพร้อม
มีปลาแดกมีแจ่วเนี่ยอ่าปลาแดกเพิ่นนั่นล่ะเพิ่น
อืม
เห็นเอาพริกหยังใส่อยู่เป็นแจ่วอะนะ
ค่ะ
ค่ะ
รู้จักหน้าเพิ่นบ่ค่ะ
หือบ่รู้
บ่รู้จักคน
บ่
คุณตาไปกับไผคะ
ไปผู้เดียว
ไปผู้เดียว ไปพ้อเพิ่นนั่งกินข้าวอยู่
เออ เออเลยไปพ้อเขาเจ้ากินข้าวมามากินข้าวนำข้อยเพิ่นว่า
อืม
เถียงนาเพิ่นก็บ่สูงดอก
ค่ะ
เออ
แต่ว่าคุณตานี่บ่ทันอยากบ่อยากก็สิเอาปลาแดกให้ตัวหนึ่ง
บ่ทันอยากเออ เออ
โอ้
หาไปกินนำข้อยข้อยก็สิเอาปลาแดกให้เจ้าเพิ่นว่า
แต่ว่าก็ได้จับเอาอยู่เนาะค่ะเนาะ
อืม
เออ
ได้กินบ่บัดนี้
บ่ห่อ
ฮะ
เอามาได้กินบ่
อืมบ่ทันได้กินให้แม่ก่อนนะว่ะ
โอ
บ้านนี้ปลาแดกเพิ่นเอาให้นี่ก็ก็บ่ห่อบ่ใส่หยัง
้
หือ
ให้
หยิบหยิบให้จั่งซี้จั่งว่า
บ้านนี้ คุณตาก็หยิบมาคือกัน
หยิหยิบมาคือกันเอามาค้ำเบิ่งว่ามันเป็นจั่งใดคือจะเอาให้ตัวเดียววะ
ก็หยิบเอาคือกัน ค่ะ
มันก็แข็งจะทัดอยู่เนาะ
ค่ะแต่ว่าตัวเดียวแต่เป็นตาแซ่บ
คือสิแซ่บสม
เออ
อืม
คือสิแซ่บสมคำเพิ่นว่าบ่
เอ้ย
เพิ่นว่าปลาแดกเพิ่นแซ่บ
เออ
อืม
สิเอาไปปิ้งบ่เฮ็ดจั่งใดวะคิดว่านะ
ค่ะ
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 อื้อ
ในใจนั้นในความฝันคิดอยากบ่คะคุณตา
เอาก็เพิ่นให้ก็สิเอาเอานั่นตั่วเนาะ
ค่ะ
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 เออ
แนวเพิ่นให้เนาะ
หิถือมาเลยฮอดเฮือน
เออ เออบ่ทันได้กินมันให้เมียก่อน
แต่ว่าใน
แต่ว่าหั้นเอามาฮอดเฮือนอยู่
เออ
โอ้ย
ปลาขาว
ค่ะ
ซื้อปลาแดกซื้อย่อนคือเพิ่นนี่บ่บ่ได้กำได้หยังเอาบ่
ถือย้อนมาเลย
ก็ถือมาคือกันนะบ่มีหยังใส่เนาะแนวเพิ่นเอาให้จั่งซี้
หยิบหยิบ
จับหัวมาคือเพิ่นเลย
เออ
จับหัวหย่อนหางมา
ค่ะ
เออเพิ่นเออเพิ่นยื่นมาให้ก็จับเอาจั่งซี้ล่ะ
คือเพิ่นเลย ค่ะ ก็ถือกลับมาเรือน
ค่ะ
เออ ปลาตัวเดียวเนาะ
ไกลบ้านบ่ซื้อตอน
ฮะ
ก็สิย้อนมาเลยเนาะค่ะเนาะ
ซื้อหยิบมาไกลบ่ไกลเฮือนเจ้าของบ่
ไสเกาะ มันก็ไกลอยู่ไกลเติบอยู่อ้าวอยู่ไสจั่งว่า
กะ
แต่ว่า
อยู่ทางพี้ล่ะ
แต่ว่าหั้นอยู่เถียงนาเนาะ
เออเออ
ค่ะ
มันเป็นเถียงนาเป็นงานนาเป็นมีน้ำมีในนานั่น
อืม เป็นนามีนา
ปรากฏว่าเป็นหน้าฝนจังซี่บ่
เออ เป็นหน้าฝน
อุดมสมบูรณ์ดีแม่นบ่คะ
เออเออ
ค่ะ บัดนี้มาเข้าเรื่องตัวเลขเนาะคุณตาเนาะ ถ้าให้คุณตาตีตัวเลขจากความฝันนี่
เออ
คุณตาสิตีตัวใดคะ
เดียวก็แปดหนึ่งแล้วล่ะ
แปด
ปลา
อืม
หนึ่ง
ตัวเดียวเนาะ
ค่ะ
ปลาเนาะค่ะเนาะก็น้ำแปด
เออ จับมันก็เจ็ดเด้
ค่ะ
ค่ะ
เออคือคันบ่เอาเจ็ดก็เอาห้าที่ใส่
มือก็ห้า
เจ็ด
มือเออ
เนาะค่ะเนาะ
เจ็ดแปดหนึ่ง
มือ
ห้าแปดหนึ่งจั่งซี้บ่คะ
เออมือข้างเดียวนี่จับให้แล้ว
ค่ะ
ค่ะ
คือเจ็ดแปดหนึ่งบ่
ค่ะเจ็ดแปดหนึ่งห้าแปดหนึ่งนี่แหละประมาณนี้แหล้วเนาะค่ะเนาะเพราะว่ามือเราก็จับเนาะค่ะเนาะ
เออเออเท่านี้ล่ะ เออ เออ
จับเอา
มันเลขสามตัวมันก็สิเจ็ดแปดหนึ่งนี่ล่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ห้าแปดหนึ่ง
ค่ะ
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 เจ็ดแปดหนึ่งห้าค่ะ
มือห้า
ก็ซื้อตัด
มือข้างเดียว
ก็
หมุนเอาเนาะ
หมุนเนาะค่ะเนาะ
เออ
ซื้อหมุนซื้อตัดเอา
เออ บาดนี้กัน เอาน้ำเพิ่นก็เอามือข้างเดียวกัน
ค่ะ
เนี่ยเพิ่นยื่นมาให้เนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็มือจับเอาข้างเดียวกัน
ค่ะ
เท่านี้ล่ะ
บ้านเลขที่คุณตาบ้านเลขที่เท่าใดคะ
หนึ่งหนึ่งร้อยยี่สิบสี่
หนึ่งสองสี่เนาะค่ะเนาะ
เออ
อายุคุณตาเดะค่ะ
ว่าว่าหกสิบหกนี่ล่ะ
ย่างแล้วบ่หรือเต็ม ย่างหกเจ็ดแล้วบ่
เต็มบ่ค่ะหกสิบเต็ม
เออศูนย์หนึ่งเนาะ
ศูนย์หนึ่งหกสิบหกเต็ม
เออ
หกสิบหกเต็ม
เนาะค่ะเนาะ
เออ
ค่ะ
ความฝันของคุณตามีหยังเพิ่มเติมบ่คะ
มันก็มีเท่านี้แหละฝันนี่
ฝันสั้นสั้น
ค่ะ
เออ
ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ
อ่าให้เมียเลย
ค่ะ
บัดนี้ตัวเลขที่คุณตามัก มักตัวใดแรง
แปดหนึ่งแปดสองนี่ละ
แปดหนึ่ง แปดสอง
เออ
ค่ะ ความฝันของคุณตามีหยังเพิ่มเติมบ่คะ
หืมก็ฝันเท่านี้ติ
ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณคุณตาเคนหลายหลายค่ะที่มาแบ่งปันแนวทางตัวเลขแนวทางความฝันค่ะ
เออ
ขอบคุณค่
เออ
ค่ะ
ะ
อ่าอ่า
ขอบคุณค่ะ มาสรุปตัวเลขโค้งสุดท้ายของคุณตาเคนเนาะค่ะ คุณตาเคนเลขของเพิ่นเจ็ดแปดหนึ่งห้าแปดหนึ่งค่ะ ส่วนอายุของเพิ่นหกสิบหกปีค่ะ เพิ่นเลขเพิ่นมักกะแปดหนึ่งแปดสองเนาะค่ะ เลขคุณตาเคนเพิ่นมักค่ะ บ้านเลขที่ของเพิ่นหนึ่งสองสี่ค่ะ เพิ่นกะฝันค่ะ ฝันว่า มีผู้ชายกับผู้หญิงกินข้าวอยู่นำกันเอิ้นคุณตาเคนกินค่ะ เพิ่นก็ได้เอาปลาแดกให้โตหนึ่งค่ะปลาขาวโตบักใหญ่ค่ะ คนไทยเฮาก็เอิ้นปลาล่าเนาะค่ะปลาล่าปลาขาวโตใหญ่ค่ะ คุณตาเคนก็หยิบมาค่ะ ผู้เพิ่นเอาให้เพิ่นก็บ่มีถุงใส่ให้ค่ะก็หยิบมาหอดเฮือนเนาะค่ะ เลขของคุณตาเคนเจ็ดแปดหนึ่งห้าแปดหนึ่งค่ะ อายุของคุณตาเคนกะหกสิบหกปีเนาะค่ะ เลขคุณตาเคนมักแปดหนึ่งแปดสองค่ะ บ้านเลขที่ของคุณตาเคนหนึ่งสองสี่ค่ะ วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกเจ็ดอย่าลืมกดติดตามป้าบนคนอีสาน กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ป้าบนคนอีสานนำในเด้อค่ะ ถ้าบ่ท่านได้กดติดตามป้าบนคนอีสานขอฝากส่องป้าบนคนอีสาน กดติดตาม กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ป้าบนคนอีสานนำในเด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจสิบ่ได้พลาด ความฝันดีๆเลขเด็ดๆดีๆ ให้ท่านผู้ชม รับชมรับฟังทางบ้านเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ